สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวเมคือเก่า บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนา อยู่สวนพี่น้อง ผักก็เริ่มแก่เบิดแล้ว ออกดอกเบิดแล้ว คะน้าสาวลอยก็กินนำก็บ่ทัน บัดทีนี้ใหญ่เบิดแล้ว พุ้น มีแต่งามๆ พี่น้อง บ่มีเวลาฮอดสิเฮ็ดกินให้เด็กๆ คุณแม่ก็บ่อยู่ อันหัวผักเพิ่นนี่ก็มันก่อยไปแล้ว ยังบ่ได้ขุดอยู่ บรรยากาศสวนตอนเช้า พาเด็กๆ มาเก็บหมากถั่วพี่น้องจ๋า เอามาฝากคนทางบ้าน เมื่อนี้แครอทก็เริ่มใหญ่แล้ว เป็นหัวแล้วเขาว่า ป๊าดโธ่พี่น้อง โพดโพหมากถั่ว อันนี้บ่แม่นถั่วฝักยาวเลยพี่น้อง เป็นหมากถั่วปีเนาะ หมากถั่วไอ้สั้นๆ เนาะ เบิ่งดูเมย มึงในหมากถั่วพี่น้อง หมากถั่วแหล่ หมากถั่วเขียว มะเขือเทศก็เก็บเต็มกระบุงกระตา เวลาเป็นแล้วก็กินนำก็บ่ทันมึงนะ หมากถั่วนี่ยังเก็บบ่ได้เบิดพุ้น ยำย่างอยู่ โพดโพ เป็นตาแซ่บแท้ทำ เอาไปตำกินกับปิ้งไก่เนาะพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน เบิ่งนะหมากถั่วนะ เวลาเป็นหลายแล้วก็กินนำก็บ่ทันที่นี่ ขยันสิปลูกหลายพี่น้องเห็นบ่ ขนาดมะเขือเทศนี่นะแม่นบ่ สุกกองอยู่นี่ มะเขือเทศ พุ้น สุกกองๆ อยู่ เก็บอันนี้มะเขือเทศสุกนะ ป๊าด หมากถั่วมึงนั่นน่ะ พี่น้อง อันนี้บ่ได้เก็บเบิดเด้ มันหลายโพด เนี่ย หมากถั่วนะ เฒ่าเบิดเลยยำย่างอยู่ มีแต่สิเอาเม็ดมันไว้
สบายดี
มะเขือเทศก็หลายหลาย เก็บ เก็บ เก็บ
อันนี้ใช่
เต็มตะกร้า อันนี้บ่ได้เก็บเบิดพี่น้อง เก็บเฉพาะจำเป็นใช้หรือว่าจำเป็นกิน เพราะว่าเฮาอยากยามใดเฮาก็เข้ามาเก็บ เพราะว่ามันอยู่ในสวนเฮาอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นผักปลอดสารพิษ เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้จะเป็นแครอท บ่าวหมีอันลองขวัดเบิ่งมันเป็นหัวแล้วได้ นี่เด้ บ่ทำ นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นหัวแครอทเห็นบ่นี่ นี่
บ่เคยเห็น
มันเป็นหัวแล้ว นี่ แครอท
นั่นน่ะ
เป็นหัวแล้ว ป๊าด มาบาดเทื่อนี้หมากพริกพี่น้องจ๋า หมากถั่วทั้งพู้นโกนโพนอยู่ อันนี้จะเป็นหมากพริกแดง พริกสด พริกสุก ป๊าด หมากถั่วอยู่ฝั่งนั่นคือดกโพดโพแท้ ฮะ บ่มีไผเก็บกิน อ่ะ เก็บ เก็บ พี่ๆ มะเขือเทศนะมันสุกหล่นกองอยู่ บัดซื้อเขาแล้วก็แพงพี่น้อง บัดพอปลูกเองแล้วกินนำบ่ทัน ก็บ่มีผู้ซื้อ นี่หมากเหลืองๆ มันน่ะ เก็บ เก็บ เดี๋ยววันนี้เด็กๆ พากันตื่นแต่เช้าพี่น้อง สังเกตเบิ่งการแต่งโต สิใส่รองเท้าผ้าบงผ้าใบ กางเกงขายาว เพราะว่าเราจะไป ไปไสทำ ฮะ สิไปไส ไปหาอำมาลาเนาะ เดี๋ยวอันกินข้าวเช้าแล้วก็สิพากันไป เพราะบ่าวแป๊บก็มาเรียบร้อยแล้ว จักไผแน่สิไปนำมื้อนี้ก็สิมีบ่าวแป๊บ บ่าวหมี แล้วก็เด็กๆ พ่อน้องเหมย แล้วก็บ่รู้ว่าไผอีกแน่เนาะ เมื่อวานนี้ก็เจ๊แหล่ก็ไป อยู่พุ้นเด้ค่ะ เต็มกระถุงแล้ว มันอำมาลาก็เป็นหัวเรียบร้อย แต่ยังบ่ทันได้ขุดพี่น้อง อันนี้เม็ดมันแก่แล้วนี่ เอาไว้เป็นพันธุ์ปีหน้า อันนี้จะเป็นเม็ดผักชี ผักชีลาวพี่น้อง เห็นบ่ มันแก่แล้วก็สิตัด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  เอาไว้ทำพันธุ์ปลูกปีหน้า สะออนคะน้าพี่น้อง มื้อนั้นนะบ่าวหมีตัดเท่าไหร่อันกิโล บ่าวหมีเอาไปผัด เอาไปผัดใส่เส้น นี่ กวางตุ้งก็ยอดงามงาม แก่หมดแล้ว สลัดก็ปลูกซื่อๆ อันนี้แก่หมดแล้ว เป็นสลัด นี่ ตัวนี้นะกำลังแบบเริ่มแก่ ป๊าดโธ่ มะเขือเทศโพดโพว่าสุก พี่น้อง ช่วงนี้มะเขือเทศถูกกิโลหนึ่ง มันฮอด 10 บาทอยู่บ่เหรอ
10 บาท
ถูก เออ ประมาณ 20 บาท เขาขายในตลาดเนาะ กิโลละ 20 บาท มันเหลือง พี่น้อง มันได้สุกกี่เท่านี้ บัดเขากินนำบ่ทันแล้วก็หล่นกองที่นี่ มะเขือเทศสุกสดๆ จากสวนพี่น้องจ๋า เจ้าเก็บกองให้ยังทำ หึ พอแล้ว พอแล้ว เก็บแต่หมากสุกๆ มันน่ะ ปลามันหล่นอยู่หั่นละ พี่น้อง อันนี้จะเป็นหมากพริกคุณแม่ปลูกไว้ เห็นบ่ อันนี้เป็นหมากพริก หมากพริกงานดก พี่น้อง อันนี้จะเป็น มีแต่ดอกมะอือ แต่หมากบ่ค่อยจับ หมากอือ เป็นอยู่ มันเป็นลูก แต่มันบ่จับ แตงโมนะมัน แตงโมใหญ่ปานนั้นละติทำ พี่น้อง แตงโมลูกแรกของ นี่
ลูกใหญ่
เออ มีบ่ในสาย นี่ นี่ นี่ลูกหนึ่งนี่ แตงโม นี่พี่น้องมันเป็นอยู่เด้ แต่ว่าปีนี้มันผิดพลาดเนาะ เพราะว่าปลูกครั้งแรกบ่ได้เตรียมพร้อม นี่เห็นบ่พี่น้อง แตงโม จักเขาหดบ่หดบ่ ดอกมะอื้อเนี่ยเอาไปลวกก็ได้ โอ้ พระเจ้า แตงโม หน่วยมัน หน่วยน้อยมันนี่เก็บไปนึ่งแซ่บเด้ เออ มันก็มีหลายหน่วยเนาะ แตงโมพี่น้อง แต่อันนี้ปลูกธรรมชาติ ปลูกปล่อยซื่อ แตงโมก็ดีหดแต่น้ำกับใส่อันนี้ซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้มีการแบบ
เอ้า มันคือเป็น
เคิ่นหยังล่ะ ต้องแบบตอนหมากอะนะ หมากใดอันบ่งามเขาเลือกออกเนาะ ที่สวนเขาปลูก เนี่ยมันหลายอยู่เด้
แม่นี่หมากมันบ่งาม
โอ้ย หลายหน่วยอยู่ ปะ ปะ โอ้ย สะออนหมากถั่วพี่น้อง มาเบิ่งดูพี่ดู หมากถั่วนี่เก็บก็บ่เบิด เห็นบ่ เป็นหมากยำยางอยู่เฒ่าเบิดแล้วนี่
นั่นนี่
เห็นบ่ หมากยำยางเฒ่ากองหมากถั่วนะ
กินแต่หมาก
ปะออกพุ้น หมากงิ้วกำลังเป็นหมาก
เอ๊ะ ไปเอาหมากงิ้วกันนะ
ไป เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นงิ้ว นี่นี่ อันนี้สิต้นหมากงิ้ว หรือว่าต้นหมากนน นี่ หมากใหญ่แล้ว พอตำแล้ว สะออนหมากถั่วพี่น้องเอ้ย เก็บก็เก็บแต่พอกิน เพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะ ก็บ่ได้เก็บหลายพุ้น หมากถั่ว เห็นบ่ ดกยำยางอยู่ อุ้ย แตงโมนี่ก็เป็นหลายอยู่ แต่ว่าจักมันสิใหญ่บ่ใหญ่ จักสิสุกบ่สุก พี่น้องจ๋า มะเขือเทศก็หลายโพดโพ อันนี้คือสิเก็บไปฝากเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าอันกินนำบ่ทันแล้ว หมากถั่วดึงขึ้นมาดูเมย อันนี้เก็บบ่ได้เบิดพี่น้อง มะเขือเทศน่ะก็สุกหุ่งอยู่ เบิ่งนะพี่น้อง สะออนบ่ ไปเฮ็ดแจ่วมะเขือเทศก็แซ่บเด้พี่น้องเนาะ
ก็อยาก
น้ำพริก น้ำพริกทางเหนือเขาเอิ้นน้ำพริกอ่องซั่นบ่
แจ่วบอง
ใส่มะเขือเทศ
บ่จักอีพ่อ
ใส่หมูสับ
เอามะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศ
ปะปะปะ ไปเตรียมไปกินข้าวเช้า เห็ดก็ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ ตื่นมา อ้าว พากันเฮ็ดหยังสองเฒ่า
แกะหมากมี่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หมากมี่อำมาลาซื้อมามื้อนั้นแหละพี่น้อง ซื้อมาแล้วนางก็สิผ่าก็บ่ผ่า บ่มีก็บ่ได้อยู่สองมื้อ
กินน้ำเด้อค่ะ
แล้วทีนี้เด็กๆ เขาก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะ พอดีอำมาลาบ่อยู่ก็เลย
มันเปื่อย
ยายรุ่นจัดการ เพราะมัน
เอาเข้าตู้เย็นไว้ให้กิน
มันซื้อมาหลายมื้อแล้วมันสิเน่านะ ผัดปาไว้คาถุงมันเลยอยากเปื่อยเนาะ เพราะมันสุกตั้งแต่ซื้อมาพุ้นน่ะ
ยุมันเจ้าเราบ่อยู่ เตรียมสิไปนะ ผู้สิไปก็ช่วยเลยนี่
พาเด็กๆมาเบิ่งเห็ดพี่น้องจ๋า บ่าวหมีก็บ่ได้มาส่องเบิ่งจักเทื่อ จักมันดอกน้อยดอกหลายส่ำใด ยายรุ่นบอกว่าเมื่อวานนี่ก็ยายรุ่นเก็บเมือแกงเพิ่นว่า
บ่ค่อยหลาย
หลายบ่
บ่ปานใด
เออ มันบ่ค่อย เริ่มบ่ค่อยอยากออกปานใดแล้วพี่น้อง เก็บโลด เก็บ เก็บ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยหลายพี่น้อง เพอมันออกบ่อย เฮาเก็บบ่อยแต่โดนแล้วเนาะ เมื่อก่อนนะมันออกหลายๆนะ เก็บมื้อละกะละมังใหญ่ๆ แต่อันนี้ขนาดว่าบ่หลายก็สิได้อยู่ เป็นโล 2 โล โล อันนี้เราบ่ได้ออกหน่อย อันนี้มันออกหน่อยแล้ว อ่ะ เก็บ เก็บ ดึงเอาโลด เก็บ เก็บ แต่ว่าคันเฮาบ่กิน เฮาบ่เก็บ มันก็เฒ่า มันก็เน่าคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้น เฮาบ่กินก็เก็บไปให้ผู้อื่น บางมื้อก็มีคนมาซื้ออยู่ ก็เก็บขาย คันบ่มีผู้มาซื้อก็แบ่งให้ญาติพี่น้อง เมื่อวานยายรุ่นเพิ่นก็มาเก็บเอา แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่ดอกดำ เพราะว่าอันพ่อน้องเมยหั่นก็หดน้ำแล้วพี่น้อง พื้นมันเปียกบ่มีแล้วบ่อยากเข้าไปเนาะ เนี่ยมันก็ออกอยู่เด้ นี่เห็นบ่
เมยทั้งเทิงน่ะ ดอกใหญ่ๆน่ะ
นี่มันออกอยู่ แต่ว่ามันสิออกบ่หลายเนาะ มันก็เก็บซุมื้อหั่นล่ะ นี่เห็นบ่ เก็บซุมื้อ ลงมันหล่นลงมาทางก้อนนะเมย เนี่ยดอกใหญ่เทิงนะ เก็บมันเบิด แต่ว่าถ้าดอกซ้ำนี่นะ มื้ออื่นนี่ก็เก็บได้
เก็บได้
เก็บอันเบิดห้อง นี่มันยาอยากออกแล้ว แต่ว่ามันออกบ่หลายเนาะ แต่ถ้าว่าแค่พอกินมันก็เก็บได้อยู่ เห็นบ่เนาะ มันออกแต่มันออกบ่หลาย มันเริ่มอยากเบิดแล้ว มันก็เป็นช่วงของมัน แต่ว่ามันก็พอเก็บได้เรื่อยๆอยู่ เก็บ เก็บ บางมื้อก็เก็บมาไว้อยู่บ้านพี่น้อง คันบ่มีผู้กินก็เก็บมาไว้อยู่บ้าน เพราะว่าซุมอ้ายซุมเอื้อยอยู่บ้านเนาะ บางทีเขาบ่มีได้กินเขาก็แกง คันบ่กินก็ปาไว้ในตู้ กินบ่อยแล้วก็บ่อยาก นี่ เบิดแล้วบ่เมย
เบิดแล้ว
กะบ่หลายพี่น้อง มันกะได้ส่ำนั่นล่ะ ได้ประมาณโลหนึ่ง เพราะว่ามันกะเก็บซุมื้อซุมื้อ เมื่อวานยายรุ่นก็เก็บ ปะ เบิดแล้วก็ออก เห็ดของเฮาก็ได้พอแกงพี่น้องจ๋า ประมาณโลหนึ่งนั่นล่ะ เนาะ นี่ ปะ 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 พาไปหาเก็บ เดี๋ยวสิไปโรงพยาบาล <coughs> เดี๋ยวสิไปโรงพยาบาลต่อพี่น้องจ๋า ทางนี้เตรียมรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมของจะไป พี่น้องมานี่บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดี เตรียมของจะไปโรงพยาบาลต่อ